เชี่ย อะไรวะเนี่ย
พี่เป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอว่าให้มีความสุขในทุกวัน วันนี้เราอาจแย่ แต่วันต่อไปมันไม่แย่ก็ได้
สวัสดีค่ะ มินนี่มาแล้ว
ก้อยก็มาด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก้อยดูแลพี่สันเองนะคะ อุ๊ย นาฬิกาพี่สันสวยจังเลยค่ะ
แล้วไงต่อวะ อย่าบอกนะ ว่าเด็กดิ้งคนนั้นน่ะเป็นเด็กต้องคำสาป จนมันกลายมาเป็นแบบนี้
ได้เหรอวะ ไม่รู้ว่ะ
แล้วหลังจากนั้นน่ะ
ขอบคุณสวรรค์จริงๆที่ส่งน้องก้อยกับน้องมินนี่มาให้พี่ดู
เดี๋ยวก้อยช่วยถอดนะคะ
เลิกอิจฉาพี่ตูนแล้วเพราะวันนี้พี่มีน้องก้อยอยู่กับพี่ พี่สันรู้ว่าจะทำอะไรเมื่อเบาๆ
จะได้ถอดไงจะได้สบายตัวไงคะ
โอ้โห พี่ พี่พี่ยอมพี่จีบเลยน้องเราโอ้แขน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 โอ้ยโอ้ยแขนแขนแขน แขนเป็นฟอได้ไหมขอเป็นแฟนเลย
โอ้ย นี่จ๋า เชี่ยเอ้ย
เชี่ย อะไรวะเนี่ย
แสดงว่าวันนั้น นายโดนมอมยามา
ไม่น่ามียาตัวไหนที่มันทำให้เรากลายเป็นแบบนี้ได้มั้ง